สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Bell Ksr นะครับผมตอนนี้ผมยังอยู่ที่ร้านน้องแบงค์อะไหล่แต่งเหมือนเดิมนะผมก็ วันนี้มาดู Sonic นะครับผมต้องบอกเลยว่าคันนี้อะไหล่เทพมากนะครับผมก็พี่เจ้าของมาเองเลยนะครับ วันนี้ตอนแรกจะให้น้องวุฒิรีวิวให้แล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าของอุตส่าห์ขับมาจากภูเก็ตเลยนะครับผมเพื่อมารีวิวที่ตรงนี้ที่จังหวัดตรังนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เจ้าของเขากันเลยครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเด็กน้อยครับผม
เด็กดอย <laughs> เดี๋ยวผมเรียกว่าพี่ดอยนะครับ
แจ้งได้ครับ
ครับพี่ดอยตอนแรกพี่จะให้น้องวุฒิรีวิวให้ แต่ว่าพี่มาจาก
ใช่ครับ จากภูเก็ต
มาถึงตรังเลยนะครับ
ครับ
มารีวิวเองเลยนะพี่นะวันนี้
มารีวิวเองได้ครับ
ไหวนะพี่
ไว้ครับ
<laughs> โอเคครับพี่ดอยครับคันนี้เน้นอะไรยังไงครับแท้ไหมต้องแท้
<laughs> ครับ อะไรส่วนใหญ่จะแท้ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นสายประกวดโซนิกครับ
แท้เลย ครับผม
อะไรแท้แล้วก็อะไรเทพ แล้วก็อะไรเยอะ
อะไรเยอะ
สามรายการครับที่ลง
มาหมดแล้ว
สนามหมดแล้วครับ
ครับผม โอเคครับผมมาจบกับตอนนี้เลยครับพี่ดอยคันนี้ทำอะไรบ้างครับผมว่ามาเลยครับ
คันนี้นะครับ
มาไล่อะไรกันเลยครับ เอาเป็นอะไรก่อน
จะเป็น
เอาปั๊มก่อน
ปั๊มบนครับปั๊มอิตาลีแท้นะครับ
ครับผม ปั๊มบน อิตาลีแท้
ครับผม
เบอร์ 15
เบอร์ 15ครับผม
ครับผมแท้
แล้วก็มาเบิกก้านใหม่ครับ
ครับทำไมเบิกใหม่ครับพี่
ครับผม เพราะว่าเบอร์15จะเป็นก้านเล็กมันไม่รองรับกับมือคลัตช์ครับ
อ๋อใช่ใช่ อ๋อกันสั้น
ก้านสั้นครับผม
ครับแล้วจบไปเท่าไหร่ครับพี่ปั๊มตัวนี้
ปั๊มตัวนี้จบไปประมาณรวมก้านรวมอะไรด้วยก็13,000 3,500นะครับ
13,000เลยพี่
ได้ครับ
โอ
เพราะว่าก้านมันแปลงแล้วก็มาเบิกสลักตองนี้นอกอีก1,000
้ โอ
กว่าบาทครับ
้ โหของโคเคนไหมครับพี่
ครับ
โอ้ย โหดมากแค่ปั๊มบนตัวเลข
ครับ
โอเคครับพี่ดอยต่อไปเลยครับ
แล้วก็ ฝา
ฝา
น้ำมันเบรกของเอ็นแท้ครับ 1,700
แอน แท้ด้วย โอ้โห
1,700ครับ
15,000แล้ว ครับ
แล้วก็มาชุ
อะไรเนี่ยครับ
ดข้างล่างก็ได้ครับ
เดี๋ยวข้างบนก่อนได้ครับพี่ดอยข้างบนก็ยังเป็น
ข้างบน ก็
ประกับ
ประกับ ตีเซต
TZM
ครับผมแท้ด้วยครับ
แท้ด้วย ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่ดอย
ตัวนี้ซื้อมา900ครับ
900 ครับผมครับผมแล้วก็ในส่วนตรงนี้ครับพี่ดอยพวกแผงคอ
ครับผม
แฮนด์อะไรพวกนี้ตอนนี้พาไปชุบ ใช่ไหมครับ
ชุบใช่ครับ
นานแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าพวกนี้อ๋อ
นานแล้วครับรถนานแล้วครับ
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตั
ครับ
วทำให้มือคลัตช์นิ่มมันปรับระดับ
มือคัดมันนิ่ม
ให้คลัตช์นิ่มได้ครับ
อ๋อ
มันเป็นของรถ รถสมัยก่อนครับเหมือนวิบากก็ใส่กันแต่ว่าจะไม่เห็นในท้องตลาดทั่วไปนอกจาก
ครับ ครับครับครับ อ๋อใช่ใช่ครับ
แฟนพันธุ์แท้ของรถวิบากครับผม
ถึงจะได้มา
ใช่จึงจะได้มา
ตัวนี้อย่างเดียวเท่าไหร่ครับพี่ดอย
ตัวนี้พันกว่าบาทครับตัวนี้
โอ้โห ตัวแค่นี้1,000 กว่าบาท
อยู่ครับอยู่ที่1,200ครับผมเพราะว่ามันจะเป็นลานไก่พวงมันปรับโดย
อ๋อ
อัตโนมัติเลยครับ
เลยทำให้มันนิ่มได้
ใช่ครับผม
โอ้นี่นิ่มมากเนี่ยดูนิ้วผมนะนิ้วเดียวนะนี่นิ้วเดียว โอ้กำลงเลย <laughs> โอเคครับแล้วส่วนประกับคลัตช์ล่ะครับพี่ดอย
ส่วนประกับครับ
คลัตช์
TWM ครับ
TWM
ครับผมสี่แต่ครับ4,000กว่าบาท 4,500ครับ
แท้ 4,000 กว่าบาทโอ้โห 20,000 กว่าแล้ว <laughs> ครับแล้วก็ประกับนี้นะครับพี่ดอย
แล้วก็ ประกับนี้
ครับ
ตัวนี้2,000หน่อยๆครับ
ประมาณ 2,000 หน่อยๆ
ครับ2,000หน่อยๆตัวนี้
นะครับผม ครับแล้วก็มาดูในส่วนการสะบัด
มา กันสะบัดนี้ของ Hyper Pro ครับผมแต่9,000ครับ
ไฮเปอร์โปรครับ โอ้ 9,000
9,000ครับตอนนั้นซื้อแต่9,000
30,000แล้ว
ครับ
<laughs> โอเคครับพี่ดอยคือมันใช้งานได้เลยนะครับเจาะ
ใจอันได้เลยครับปรับระดับได้ครับ
ปรับได้ด้วย
ปรับระดับ
โอ้ได้จริง
20กว่าครับ
โอเคครับประมาณนี้พี่ดอยแล้วก็มาดูชุดล่างหน่อยครับพี่ดอยตรงนี้
ครับผม ชุดหน้า
ครับผมชุดหน้าครับผมว่ามาเลยครับ
เป็นปั๊มด้วงครับ
ด้วงครับผม
ด้วง SP ครับตัวนี้
ครับผมตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่ดอย
อยู่ที่ 15,500ครับ
โอ้ 15,000
ครับ 15,000เบิกใหม่เลยครับ
<laughs> เบิกใหม่เลย
แล้วก็สลักอีกสลักไตเตอีกครับของช่างอิด
สลักอีก ครับตัวนี้
ปันหน่อยๆครับ
สลักนะครับ
ครับสลักมันเป็นสลักไตเตครับ
โอ้โห ครับอะไรโหดจริงๆกันนี่ครับพี่ดอยแล้วก็สาย
แล้วก็ สา
ถัก
ยตักกับวาล์ว ต้นนี้ก็หมื่นหน่อยๆครับ
โอ้อะไรเพลงครับพี่
วาล์วปลดครับ
วาวนี้วาวเปล่าๆนี่เท่าไหร่แล้วครับพี่ดอย
วาล์วเปล่าๆ9,000ครับ
โอ้โหวาว 9,000
ครับผม
<laughs> แล้วก็ถ้าทั้งเส้นนี้จบเท่าไหร่ครับพี่ดอยโอ้นี่มีวาวปลดตัวบนอีก
มีวาล์วปลดตัวบนอีกครับจบ้
โอ สายนี้เอา
ทั้งเส้นนี้ประมาณสัก น่าติด 13,000ครับ
13,000
13,000ได้ครับ
<laughs> ไปคำนวณเอาเองนะครับ <laughs> ว่ากี่บาทแล้วครับพี่ดอยแล้วก็มาดูจาน
ครับผมแล้วก็ จานจะเป็นไส้ตองนะครับของแท้ครับ
เบมโบ้ไส้ทอง แท้
12,000ครับตัวนี้
จาน 12,000
12,000ครับเบิกใหม่หมดเลยครับ
<laughs> มีความพิเศษยังไงครับพี่ดอยจานตัวนี้
ม
อ๋อนี้
ันจะให้ตัวครับ
ให้ตัว อันนี้ไม่ได้เสียนะพี่
ไม่ได้เสียครับผม
ไม่ใช่เสีย <laughs> นี่ดู นี่ขยับได้ด้วย
ขยับได้ด้วยครับ
โอ้ ความพิเศษของมันครับพี่ดอยแล้วก็
ครับผม
ในส่วนของขอบล้อครับ
ขอบล้อตัวนี้จะเป็น
ลายอิฐ
ลาย
โอ้มัน
อิฐตัวนี้จะเป็นตัวเก่าครับตัวเก่าเก็บครับเพราะว่าถ้าตัวใหม่เบิกใหม่ช่วงนี้จะตรงนี้จะสีทองครับจะสีเงินครับไม่ครับไม่ใช่สีทอง
เป็นไงเนี่ยไม่เคยเห็นเลย ครับครับ สีเงินแล้ว แล้วพี่ดอยได้มาเท่าไหร่ครับพี่ตอนนั้น
ขอบตัวนี้ผมได้มาประมาณ 2,000 หน่อยๆครับเพราะว่ามันเป็นยุคแรกๆเลยครับผม
2,000หน่อยๆยุคแรกๆเลยครับครับ
ครับ
2,000หน่อยๆยางหน้าก็เป็นควิก
ฟิกครับ
ใช่ไหมครับผม
เมื่อก่อนจะเป็นยางแข่งทางตรงครับ <laughs> เพราะว่าสายประกวดอะไรนี้เอามากี่ใช้งานต้อง
ครับผม อ๋อขี่ใช้งานด้วย
เปลี่ยนยางแบบนี้ครับ
เลยใส่แบบนี้
ใช่เพราะว่ามันเล็กเกินครับ
ครับผมโอเคแล้วก็มาดูส่วนเครื่องครับพี่ดอยเอาข้างนอกก่อนครับข้างนอกมีของแต่งอะไรบ้างครับ
ข้างนอกก็มีสาย
สายหม้อน้ำ
หม้อน้ำของช่างอิฐครับทั้งชุด
อันนี้พี่ดอยอุดปั๊มน้ำแล้วครับ
อุดปั๊มน้ำแล้วครับเป็นปั๊มติ๊ก
ใช้เป็นปั๊มติ๊กนอกแล้ว
ครับของเบนซ์ครับยี่ห้อของเบนซ์
โอ้ ชุดนี้เท่าไหร่ครับพี่ดอย
ชุดนี้ปั๊มติ๊กนี้เบิกมาพันกว่าบาทครับแล้วก็สายน้ำทั้งหมด
ครับผม ทั้งหมดเลย
ครับก็3,000หน่อยๆครับผม
โอ้3,000หน่อยๆ
ครับผม
เป็นไทเทนะครับ
ครับผมไตเตของยุคแรกของช่างอิฐไม่มีป้ายเลยครับ
ครับผม สมัยนั้นคือยังไม่มีป้ายเลย
สมัยนั้นไม่มีป้ายครับ
ครับผมตอนนี้ยังมี
อันนี้แต่นี้เริ่มมีมาแล้วครับของช่างอิฐ
ฝาปิด เนี่ยอิสรายา
ครับผม
นี่ก็ไทเทเหมือนกัน
ครับไตเตเหมือนกัน
ครับโอ้โหพี่ดอยครับผมมีอะไรเวลเวลเนี่ย
อ๋อปัก
<laughs> อันนี้เป็นเครื่องอะไรครับพี่ดอย
เครื่องเป็นเครื่อง CBR ตั้งลูกครับ6 เกียร์ครับผม
ทั้งลูกเลย 6 เกียร์แล้วทำอะไรบ้างครับข้างใน
ครับ มาตำชักเฉียดค่านา XZ ครับแล้วก็ลูก66มิลครับ
ครับผม ลูก เป็น66ชัก7
ใช่66ชัก7 ครับผม
เป็น คาบู
คาบูครับผม
โอ้โหจบจาก
คาบู N Pro
ครับผมจบจากไหนครับพี่เครื่อง
ครับ เครื่องจบจากร้านวินัยเซอร์วิสครับผม
วินัยเซอร์วิสเลยที่ตังนี้เลยนะครับพี่
ใช่ครับที่ว่ายอดครับผม
โอ้โหหัวยอดเลยนะครับ
ทำกันเองครับ
ทำกันเอง โหดมากๆคันนี้
ครับ
<laughs> ครับพี่ดอยแล้วก็มาดูตรงนี้ยังมีอะไรครับ
มาตรงนี้จะเป็นโจ๊กนะครับโจ๊กตัวนี้จะเป็นเกสซี่ตอนนั้นเกสซี่ตัวนี้ที่กระปุกกับโจ๊กมันติดกัน
โช้คครับผม เกสซี่ ติด อ๋อติดกันเลย
ตัวนี้จะเป็นตัวทดลองตัวแรกเลยตัวนี้จะขอซื้อมาจากของพี่โกต้ามากา
โอ้ อ๋อพี่โกธรรมกา
วินัยเป็นคน โทรไปสั่งขอซื้อมาให้เพราะว่าเขาให้สปอนเซอร์พี่โก มาเป็นตัวแทนจำหน่ายขายช่วงนั้นแล้วก็
ครับ
ปกติโจ๊กนี้มันจะเป็นสีเหลืองสีแดงแต่ตัวนี้มันจะเป็นพิเศษมันจะสีเขียวแล้วก็กระปุกมันจะเป็นสีส้ม
เขียว ครับผม
ครับปกติโจ๊กตัวนี้กระปุกมันต้องสีน้ำตาลหรือว่า
ตัวนี้ น้ำตาล
โจ๊กจะปิงโจ๊กจะสีแดงแต่นี่มันเป็นตั้วทดลองตัวแรกเลย
โอ โอ
ได้มาแบ่งมาตอนนั้นก็
้
4,000 หน่อยๆครับ 4,500 ครับ
โอ้ 4,000แต่ว่านานแล้วนะครับพี่ดอย
ใช่ครับ ครับถือว่านานแล้วครับ
ครับพี่แล้วก็ต่อไปก็พวกเกียร์โยงอะไรเนี่ยครับ
ก็ มาเป็น พวกเกยง
ปลาขาว
เดิมปักเตา ปักเตาตัวนี้จะเป็น วินัยตัดให้ครับจะเป็นเหล็
อ๋ออันนี้อ๋อนี่เลดนะครับอ๋อ
กแล้วก็เอาไปชุบเลดครับ
อ๋อไปชุบเลด
ตนครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็มีตัวนี้ขาเบรก
ใช่
อันนี้กระทุ้งเดิมไหมครับพี่ดอย
กระตุ้งเดิมครับกระตุ้งเดิมแต่งสีหน่อยหนึ่งครับ
ทุ้งเดิมโอ้ ครับผมแล้วนี่มีน็อตไทเท
น็อตไทเทของช่างอิฐครับ
ตัว ตัวละ
อันนี้คู่ละ
ตัว
2,000 กว่าบาท
น็อตนะครับ
ครับน็อต
<laughs> ครับ
คู่ละ 2,000 กว่าบาทครับผม
ครับต่อไปท่อก็ได้ครับพี่ดอย
ต่อของเป็นของกู้มาใช้ครับตัวนี้
นากู กูมหาชัย
4,000 4,000 หน่อยๆเกือบ 5,000 ครับเพราะว่ามันเป็น
ตรงสเปคเลยไหมครับพี่ดอย
ตรงจะเป๊กครับเพราะว่าเป็นปลายไทเท
อ๋อเป็นจุกไทเท
ครับผม
นะครับตัวนี้โอ้โหแต่ละชิ้นครับก็ไปชุดหลังเลยก็ได้ครับพี่ดอย
แล้วก็ ชุดหลังเป็น
ตัวนี้เรียกว่าผีเสื้อและจ็อกครับพี่
ปั๊มเอาปั๊มนี้จะเป็นปั๊มจ็อกครับ
จอจ็อกเรียกว่าจ็อก
จับ เป็นปั๊มจ็อก
ครับตัวนี้ก็แท้เหมือนกัน
ปั๊ม เทเหมือนกันตัวนี้
ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่ดอย
2,000 กว่าบาทครับ
2,000 กว่าบาท
2,000
แล้วสายเบรกล่ะครับพี่ดอย
สายเบรกนี้1,700ครับ
สายเบรก 1,700 นะครับผมอ๋อ
ครับผม
อ่ะครับต่อไปก็ arm ครับอุ้ยนี่
อา
arm
ร์มของป๊
พอสโอ
อตแต่แรกเลยครับรุ่นแรกแรกเลย
้ หายากมาก
ใช่ครับ
สมัยนั้นเท่าไหร่ครับพี่ดอย
สมัยนั้น ป๊อตนี้ผมเบิกมาพันกว่านะครับ
1,000 กว่า
ครับ
โอ้โหนี่หายากมากเลยครับพี่
หายากติดรถ
หายากจริงหายากจริง
ครับ
ครับผมจานอันนี้เป็นจานอะไรครับพี่ดอยพวกนี้
ก็เป็นจานไส้ตองแบบอันนี้ของปกติ
ตัวนี้ใบเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ ปันหน่อยหน่อยครับ
อ๋อพันหน่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดุมหน้าหลังก็เป็นชุบใช่ไหมครับ
ดุ ดุมเดิมครับชุบครับผม
ดุมเดิมชุบนะครับผมโอ้โหขอบล้อพี่สวยมาก
ครับ ครับผม
ยางหลังก็ควิกเหมือนกัน
ใช่ยางหลังฟิก
ครับผมต่อไปกรอบป้ายครับพี่ดอยกรอบป้ายนี่เป็นอะไรครับไทเทไหมครับ
ไทเทครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ ปันหน่อยหน่อยครับแต่ว่าครับผม
พันหน่อยๆดีครับเป็นแบบนี้เลยครับโซ่
ก็
มีอะไรครับพี่ดอยฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็เป็น
โซ่สเตอร์แล้วกันครับโซ่สเตอร์นี้พี่ดอยทดยังไงครับพี่
อ๋อข้างหลังนี้ใช่ไหมครับข้างหลัง36ครับ
ครับ 36หน้านะครับพี่ดอยอัน
ข้างหน้า หน้า
10เท่าไหร่ครับ15 14
10 14ครับหน้า 14หน้า14หลัง36ครับ
14 แต่ว่าสเตอร์นี่ยังใหญ่อยู่ใช่ไหมครับพี่ดอยก็คือว่าเอาไว้ขับเล่น
ยังใหญ่ครับยังใหญ่ ใช่ไว้กับเล่นครับเพราะว่าปกติไม่ได้ก้อยกลับครับตำสายประกวดอย่างเดียวครับผม
โอ้ขับเล่น หรือว่าใหญ่ไว้ก่อนดีกว่า
ใหญ่ไว้ก่อนดีกว่าครับ
ครับ นี่ดูความงามครับ
กับปรับระดับได้ครับผม
โช้ค ปรับ compression
ครับปรับความนิ่มความหนืดได้ครับตัวนี้
แจ่มมากครับ
ครับ
แล้วก็ฝั่งนี้ครับพี่ดอยมีอะไรครับ
ฝั่งนี้ก็เป็น
ขาตั้งข้าง
ขาตั้งครับขาตั้งตัวนี้เป็นกล่องไดครับได้สีครับ
ใด ครับผม
ตัวนี้น้องก็ซื้อให้วันเกิดครับ
โอ้ช่วยวันเกิด
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> ครับ
แล้วก็ขาเกียร์โยงนี้ปัน
ตัวนี้ อันนี้เป็นอะไรครับอ๋อไทเท
ของไทเทของจ้างอิดครับผม
ครับผมเป็นไทเท
ครับ1,700 กว่าบาทครับ
1,700 กว่าบาทนะครับผม
ครับผม
โอ้ยนี่พี่ดอยยังมีสายนี่อีก
ใช่ สาย
เซตนี้เท่าไหร่ครับพี่โอ้นี่ปลดวาล์วด้วย
นี้ เซตนี้ปลดวาล์วด้วยครับเพราะว่า
ครับ
ชอบของแปลกๆครับ
ชอบของแปลก
ของแปลกครับ
เซตนี้เท่าไหร่ครับพี่ดอยที่เราเห็น
เซตนี้ 4,000หน่อยๆครับ
โอ้โห
รวมทั้งหมดแล้ว
เฉพาะสายนะครับโอ้โห 4,000 กว่า
ครับเพราะว่าเป็นของเอิญแท้หมดเลยครับครับแท้หมดเลยนี่สีเราดูออกครับสี
ยังมีตัวนี้อีก อ๋อเอิญแท้หมดเลย ครับผม แท้จริงๆกันนี้แท้หมดแล้วก็ยึดหม้อน้ำ
ใช่ครับ แล้วก็มาเบิก ปันหน่อยๆอีกของแจ้งอีกครับ1,700
ยึด ช่างอีก 1,700
ใช่ครับผม
โอ้โหโหดมากกันนี้ <laughs> โหจริงๆโหจริงๆมากโอ้นี่ยังมีอีกนี่คุยครับ
ครับยังมีที่หม้อน้ำอีก
ตัวนี้ อีกเท่าไหร่ครับพี่ดอยตัวนี้
ตัวนี้พันกว่าด้วยครับ
1,000 กว่านะครับ
ครับ
ครับผมแล้วกล่องอะไรเนี่ยครับพี่ดอย
อ๋อของตัวนี้จะเป็น API ครับ
อ๋อ API ตัวนี้เป็น
ครับผม
API คาบู
คาบูครับผม
ตัวนี้ใครจูนไหมครับพี่ดอย
ตัวนี้ก็วินัย
น้ำวินัย
ทำหมดเลยครับไล่จูนใช่ครับผม
จัดให้หมดเลยทุกอย่าง โอเค
ทะเบียนอะไรครบครับ
ครบหมด
<laughs> ครบ
ครับประมาณนี้นะเอาไปเลยติดเครื่องให้ฟังหน่อยครับ
ครับผม ได้ครับผม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมฟังเดินเบานะ ดังพอมากเปิ้ลสักแล้วแต่เลยพี่เอาเลย โอเคปิดกุญแจแล้วพี่ดอย ดังดีมากเลย
ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
<laughs> ชอบมากชอบมาก ครับเพจฝาก Facebook เลยครับ
เฟซบุ๊กเด็กดอยครับ
เด็กดอย
DEKDOY ครับผมเด็กดอย
เดี๋ยวขึ้นในที่หน้าจอเลยโอเคขอบคุณพี่ดอยมาก
ครับผมจะเห็นรถคันนี้เลยขอบคุณครับผม
ครับผมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ